สวัสดีนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องของการ apply material มาตรฐานที่มีอยู่ใน Twinmotion เข้าไปใส่ ตัวโมเดลที่เราสร้างขึ้นหรือ import เข้ามาก็แล้วแต่นะครับ แต่ก่อนที่จะไปต่อเนี่ยผมอยากจะย้ำเพิ่มเติมซึ่งผมอธิบายไปบ้างแล้วในคลิปก่อนหน้า ก็คือว่า ไม่ว่าในกรณีของการส่งโมเดลออกมา จาก ซอฟต์แวร์ 3D ทั้งหลายแหล่เนี่ยนะครับ ไม่ว่าเราจะ merge มันในรูปแบบไหนก็แล้วแต่ตราบใดก็ตามที่ material มัน ถูก assign เป็นตัวเดียวกันใน 3D application เหล่านั้น เวลามันเข้ามาอยู่ใน Twinmotion เนี่ย การปรับแต่ง material ตัวนั้นมันจะส่งผลถึงกันหมดนะครับ มันจะกลายเป็น material เดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นกรณีนี้ผมดึงโมเดลมาจาก SketchUp นะครับ ผม ดึงมาแบบ keep hierarchy เพราะฉะนั้นตอนนี้ 2 อันเนี่ยมันแยกกันอยู่นะฮะ ผมสามารถจะเปิดปิดแยกกันได้ อันนี้ก็คือการ control เนื่องจาก merge data มาเป็นแบบนั้น แต่ว่าพื้น 2 อันเนี่ย กล่อง 2 อันเนี่ยนะครับ ผม assign material เหมือนกันที่ผิวนี้สังเกตว่าเหมือนกันนะครับ ในกรณีที่เรามีความเปลี่ยนแปลง material หรือกับปรับแต่งอะไรก็แล้วแต่ของเจ้าลายตรงนี้นะครับ จะส่งผลถึงทั้งคู่ นะครับ โอเค อันนั้นคือหลักการ ทีนี้มาดูวิธีการนะครับเริ่มต้นเลยทางด้านซ้ายเนี่ยนะครับ บางทีเราอาจจะยุบอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เราก็คลิกตรงสัญลักษณ์สามเหลี่ยมนี้นะครับ เพื่อแสดงตัว library ที่เรามี แล้วก็รายการที่เราจะให้ความสนใจตอนนี้คือรายการแรกคือ material นะครับ ถ้าเราคลิกเข้าไปสังเกตดูใน material พื้นฐานก็จะประกอบด้วยหมวดต่างๆนะครับ พวกนี้ก็คือ texture map ที่มีอยู่นะครับ บางตัวก็เป็น texture ธรรมดา บางตัวก็อาจจะเป็นลักษณะที่ เป็นเหมือน ทำคล้ายๆเหมือนหลอดไฟ เช่นกรณีของนีออนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลองทดสอบกันดู นะครับ เอาล่ะ ทีนี้วิธีการทำงานวิธีการ apply material ทำไงก็ง่ายมากนะครับ วิธีการก็คือสมมติผมจะเลือกสักอันเป็นลายไม้แล้วกันนะครับ สมมติผมเลือกเป็น ลายกระเบื้องดีกว่านะครับ สมมติผมเลือกเป็นลายกระเบื้องนะครับ มีทายนะครับ ผมเลือกมาสักอันเพื่อให้เห็นภาพนะครับ ผมเลือกอันนี้แล้วกันนะฮะ วิธีการก็คือเราแค่ drag and drop นี่สังเกตดูนะครับ เวลาผม drop ลงไปเนี่ย มันจะเกิด material เหมือนกันทั้งคู่ ผมจะเอาตัวอื่น drop มาเพื่อให้เห็นไอเดีย สังเกตเห็นไหมฮะ ไม่ว่าเราจะ 2 ตัวนี้แยกกันมาก็จริง แต่ตอนต้นทางมันเป็น material เดียวกัน เราไม่มีทางจะ separate มันได้ในขณะที่เราอยู่ใน Twinmotion นะครับ อันนี้คือข้อจำกัด ทีนี้พอเรา assign ไปแล้ว เราอาจจะพบว่าไอ้ลายที่เกิดขึ้นเนี่ย มันอาจจะเล็กไปใหญ่ไปอะไรก็สุดแท้แต่นะครับ เราก็สามารถที่จะปรับแต่งได้ ผมจะลองดูนะฮะ เริ่มต้นเลยเราก็อาจจะ ถ้าเกิดว่าตรงที่ ตรง tool set ที่อยู่ด้านล่างของจอมันไม่แสดง material ตัวนั้นอยู่นะครับ อาจจะเป็นเพราะเราไปที่เมนูอื่นหรืออะไรก็แล้วแต่ ให้เราทำง่ายๆคือคลิกที่รูปหลอดดูดสีตัวนี้นะครับ ที่จริงๆมันเขียนว่า material picker เนี่ยนะ picker โทษทีขออภัย เราก็คลิกตรงนี้นะครับ แล้วก็มาคลิกลงบน material ที่เราอยากได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาใหม่ เอาล่ะ ตัวการที่เราสนใจจริงๆตอนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ค่าต่างๆมันถูกเซตไว้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นความมันวาว ความขรุขระอะไรก็แล้ว แต่ใน material มาตรฐานก็ทำให้เราเรียบร้อยแล้ว ผมจะลองดูอันนี้แล้วกัน อันนี้เป็นผิวมันนิดหน่อย เราจะเห็นไอเดียนะครับ อันนี้ก็เป็นผิวมันเรียบร้อยนะครับ มีความมันวาวนิดหน่อย ถ้าเราสังเกตดูเห็นไหมฮะ อันนี้เขาก็เซตมาเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่บางทีในกรณีของเราล่ะจะรู้สึกว่ามันใหญ่ไปเล็กไป ตัวการที่เราจะสนใจตอนนี้คือตัวที่ชื่อว่า scale นะครับ วิธีการก็คือเราปรับ scale นะครับ โดยการ คลิกลากแล้วตัวเส้นบาร์สีส้มเนี่ยนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นหรือเล็กลงอะไรก็แล้วแต่ สมมติผมทำให้มันใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับ เราก็ปรับได้นะฮะ อันนี้คือปรับ scale ใน scale เนี่ยมันจะมีส่วนที่เป็นเรียกว่า more นะครับ ก็คือมีรายละเอียดเพิ่มเติม เราคลิกตรง more ดูสังเกตดูมีอะไรให้เราใช้บ้างนะครับ เริ่มต้นก็มีสิ่งที่เรียกว่า rotation ก็คือเราสามารถจะหมุน นะครับ หมุนในการวางกระเบื้องตัวนี้ให้มันเอียงไป ผมจะยกตัวอย่างเช่น ผมจะใช้สัก 45 องศาแล้วกัน นะฮะ เราก็สามารถจะเอียง ไอตัวกระเบื้องตัวนี้ลงไปได้ นะครับ อีกตัวหนึ่งคือ axis นะครับ axis ตัวนี้เป็นตัวบอกว่า มันเหมือนกับการทำ texture mapping นะครับ ผมจะลองดูอย่างนี้ ผมจะเปลี่ยน rotation เป็น0ก่อน นะครับ มันจะดูง่ายนิดหนึ่ง เช่นกรณีนี้ผมต้องการให้กระเบื้องเนี่ยมันมาลงมุมนี้แผ่นแรกเต็มแผ่นนะครับ ไอตัวนี้เราจะใช้ axis จัดการ ถ้าเราคลิกตรง axis นะฮะจะเห็นว่ามันจะมีรายการ 4 ตัว ตัวหนึ่งคือ stretch on x stretch on y นี่คือการ scale มันคือการ scale ที่ผมทำเมื่อกี้นี่แหละ แต่เพียงแต่ว่าในที่นี้เราสามารถจะแยกระหว่าง ในแกน x แกน y ได้ ผมจะลองทำให้ดู เช่นผมปรับแกน y สังเกตเห็นไหมฮะ ผมสามารถจะทำให้มัน มี proportion ที่ต่างกันออกไป แต่ปกติพวกนี้จริงๆเราไม่ค่อยได้ทำนะครับ เพราะว่า standard material บางทีมันมา มันใช้งานได้แล้วนะครับ แล้วก็จะมี move x move y ตัวนี้ที่เป็นตัวการที่เราใช้นะครับ สมมติว่า move x เราต้องการให้มันเข้าไปมุมนี้นะครับ ผมจะลองเลื่อนดู นะครับ แล้วผมอาจจะเลื่อนด้าน y ให้มันลงตัว นะครับ บางทีในขณะที่เรา drag มันไม่ค่อยลงตัวเราอาจจะใช้วิธีกรอกตัวเลขก็ได้นะ เช่นผมอาจจะ 1.78 ผม move อ๋อ 1.76 .16 อะไรแบบนี้นะครับ ใช้การปรับด้วยตัวเลขเพื่อให้มันลงตัว นะครับ อันนี้เราก็สามารถจะปรับ ให้มันลงไปบนส่วนที่เราต้องการได้ อันนี้คือการควบคุม axis นะครับ ย้อนกลับไปที่ scale นิดหน่อยมีอะไรบ้างนอกจาก axis ถัดไปมีเรื่องของ speed นะครับspeed อันนี้คือมันทำให้เกิด texture ที่เป็น animation นะครับ animation ในที่นี้ก็อาจจะหมายถึงเช่น สมมติเราจะทำเป็น acting ว่าเป็นทางเลื่อนนะครับ เป็น conveyor เป็นอะไรที่มัน move อยู่นะครับ ซึ่งกระเบื้องมันคงไม่เกิดแต่นี้ทำให้ดูนะครับ เราไปที่ speed นะครับ มันจะมี speed แกน x กับแกน y แกน x ก็วิ่งทางนี้ แกน y ก็วิ่งอีกทางนะครับ ผมจะลองดู speed y ดูนะฮะ ลองสังเกตดูนะ สังเกตเห็นไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเสมือนว่าอันนี้มันเป็นทางเลื่อน อุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันเป็น conveyor ทั้งหลายแหละ มันก็จะทำให้ดูเหมือน หรือแม้กระทั่งเป็น banner ที่มันเป็น banner เป็นตัววิ่งอะไรประมาณนี้นะครับ เราสามารถจะสร้าง texture ขึ้นมาเองได้ ซึ่งเรื่องของการสร้าง texture ผมจะไว้อีกทีตอนท้ายของซีรีส์นี้นะครับเอาล่ะถ้าผมอยากให้มันเลิกผมก็กลับไปเป็นศูนย์เหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือ scale ที่เราจัดการได้นะฮะจะมีกรณีคือ weather นะครับ on off weather on off ตัวนี้หมายความว่า material ตัวนี้จะมีผลต่อสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงไป ซึ่งเดี๋ยวรายละเอียดเรื่องสภาพภูมิอากาศผมจะทำให้ดูอีกทีนะครับแต่นี้ผมทำให้ดูพอเป็นไอเดียว่าคำว่า weather on หมายความว่าไง หรือ off หมายความว่าอย่างไรนะครับ เอาละผมจะลองนี้ง่าย ๆนะครับ สมมติว่าผมจะลองเปลี่ยนเป็นฝนตกนิดหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ material ตัวนี้นะครับสังเกตดูนะฮะ material ตัวนี้ weather มันเป็น on นะครับ ผมจะเปลี่ยนเป็น off มันจะไม่มีผลอะไรกับฝนที่ตกที่เกิดขึ้น จะเห็นได้ชัดอีกอันกรณีนี้ก็คือถ้าผมทำให้มันเป็นหิมะตก สังเกตเห็นไหมฮะ ถ้าผมถอยดูนะ มันมีหิมะเกิดขึ้นที่ texture เนี่ย อันนี้ไม่มีเลยนะ เห็นไหมทีนี้วิธีการคือถ้าผมกลับไปที่นี่นะครับ แล้วผมบอก weather เป็น on จะสังเกตดูว่าไอ้ตัวหิมะเนี่ย มันก็จะมีผลกับ texture ที่ผมทำอยู่นะสังเกตดูนะฮะประมาณนี้เห็นไหมฮะ อันนี้คือความหมายของคำว่า weather on หรือ off นะครับ เอาล่ะผมจะกลับไปที่กลับปกติก่อนแล้วกันนะเอาล่ะโอเคครับส่วน setting นะครับ setting รายละเอียดตอนนี้จริง ๆ แล้วมันเอาไว้ใช้ตอนที่เราสร้าง material ขึ้นมาเองนะครับ มีเรื่องเกี่ยวกับ bump คือความขรุขระนี้ถ้าเป็น material มาตรฐานนี่ก็ทำไว้ให้เราเรียบร้อยแล้วเราก็ไม่ต้องใช้นะครับมันอาจจะมีกรณีที่เราอาจจะใช้คือพวก glow นะครับ glow คือทำให้มันดูมีความสว่างเกิดขึ้นบนพื้นผิวนะครับ ดูเหมือนมีแสงในตัวเองผมจะลองทำให้ดูผิวนี้มันอาจจะไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นะครับ แต่ลองสมมุติดูเฉยๆ สมมติผมทำให้ผิวนี่มันดูสว่างขึ้น ผมตั้ง glow ตัวนี้ขึ้นไป สังเกตดูไหมฮะ ทีนี้เราอาจจะมองไม่ค่อยเห็น มันดูเหมือนสีมันอ่อนลงนะครับ เพื่อให้เห็นผลผมจะลองปรับเวลาเป็นเวลากลางคืน สังเกตเห็นไหมฮะ อันนี้ก็คือเมื่อเราสั่ง glow นะ เพราะฉะนั้นเราสามารถจะทำอะไรก็ได้ให้มันเกิดสภาพของ glow effect ตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันจริง ๆ แล้ว ใน material มาตรฐานเนี่ยก็มี section ที่เรียกว่า neon นะครับ อันนี้ก็มาช่วยทำให้พวกเกี่ยวกับสีต่างๆ ได้ ยกตัวอย่างเช่นผม drag อันนี้มาลงเห็นไหมฮะ แต่มันอาจจะมีแอนิเมชันบ้าง นิ่ง ๆ บ้าง อะไรก็สุดแท้แต่นะครับ แล้วเราก็ไปปรับแต่ง glow มันได้เหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นเอฟเฟกที่เราอาจจะมาใช้สำหรับการทำให้เหมือนเป็นพวกดวงโคม พวก area lighting ทั้งหลายแหล่ illuminate ceiling อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ใช้เทคนิคนี้ได้เหมือนกันนะครับ เอาละครับ ในวิธีการใช้ material พื้นฐานก็มีประมาณนี้นะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเราก็จะไป ดูรายละเอียดกันเรื่องที่ผมทำเมื่อกี้เนี่ยก็คือการปรับสภาพแวดล้อมในซีนให้เกิดกลางวันกลางคืนฝนตกหิมะอะไรก็สุดแท้แต่เนี่ยว่าเราทำอย่างไรใน Twinmotion นะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีก่อนนะครับ